สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวนำกันนะคะ มื้อนี้สาก็มีเมนูลาบกุ้งนะคะ ทุกคน ลาบกุ้งสุกนะคะ นี่ ลาบกุ้ง ก้อยกุ้ง อีหยังก็ว่ากันไปนะคะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สาเฮ็ดแบบสุกนะคะทุกคน แล้วก็มีต้นฟันสิงโตค่ะทุกคน สาไปเก็บในสวน ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาว ผักฟันสิงโตก็งอกงามมากเลยค่ะทุกคน ต้นอ่อนๆ อวบๆ นะคะเนาะ จะบ่ค่อยขมนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆ หนาวๆ ค่ะ บ่คือช่วงอากาศร้อนๆ นะคะทุกคน มาค่ะ มากินนำกันค่ะทุกคน แซ่บๆ ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ มื้อนี้สาบ่เฮ็ดหลายค่ะทุกคน เฮ็ดน้อยๆ กินน้อยๆ ก็พอค่ะ ข้าวเหนียวก็อุ่นจากเมื่อวานนะคะทุกคน แบ่งลูกๆ ให้ลูกๆ กินไปครึ่งหนึ่งนะคะ ลูกๆ มักกินข้าวเหนียว สาก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ มาค่ะ กินนำกันค่ะทุกคน แซ่บๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะทุกคน รสชาติเขาออกขมนะคะทุกคน เหมือนเฮากินสะเดาดิบนั่นแหละค่ะ ยอดสะเดา ใบสะเดาเนาะค่ะเนาะ ต้นฟันสิงโตเนี่ยเขาเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะทุกคน ดอกสีเหลืองงามงาม แต่ว่าเขาขยายพันธุ์เร็วมากๆ ถ้าดอกเขาแก่แล้วปลิวไปตรงตกตรงไหนงอกตรงนั้นค่ะทุกคน วิธีควบคุมถ้าจะปลูกกิน ปลูกในสวนคือบ่ให้เขาออกดอกเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่หอมๆ ค่ะ สะระแหน่ไทย เข้ากันดีมากเลยค่ะทุกคน ต้นฟันสิ่งโต กินกับลาบกับก้อยอร่อยมากๆ เลยค่ะ กับน้ำพริกก็อร่อยนะคะทุกคน เอามาแกงแทนผักขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะ สาเคยแกงอยู่ค่ะทุกคน เอามาแกงแทนผักขี้เหล็ก น้อยๆ ก็สิกินบ่เบิดค่ะทุกคน กุ้งมันตัวใหญ่ อิ่มพอดีเลยค่ะทุกคน ข้าวเหนียว <laughs> เกลี้ยงกระติบเลย หมด บ่ให้เหลือถิ่มพอเม็ดนะคะ <laughs> ข้าวแพงๆ นะคะทุกคน ทางประเทศอังกฤษ ทางเมืองนอกนะคะเนาะ นึ่งแล้วต้องกินให้หมดค่ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆ นะคะทุกคน เอามาผ่าหลังลวก สุกประมาณจัก 70-80% เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้สาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ